รถไหลรถไหล
รถแรง
รถไหล
รถแรง
รถมันไหลไอ้ควายเอ้ย โอ้โหบักฮะ หาแม่ ครับผมรถนะ โอ้มึงตาย
ว่าตำรวจ
ว่าจะไป
โอ้ยน่ากลัวแม่เด้อ บริการฟรีนะครับ
รถรถ
บอบอบอ ตรวจไหม
ตอนเข้าไปเลยเขาจะออกมาตรวจกัน
มันใช่ไหมวะท่าน มันใช่ไหมไอ้พวกไอ้ขาวมันไม่ตรวจหรอก
ตัดไปส่งดู
สงสัยอ่ะ
อ่าขี่ตามขึ้นมาแต่ กูเดียว
จะตามมันไปไหมเนี่ย
ส่งในผู้เดียว นี่ก็ไปได้
<laughs> รู้สึกไงบ้าง เป็นไงบ้าง
แถวพูดอะ
<laughs> เหมือนกัน ครับผมตอนนี้เราก็ตรวจโควิดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับกำลังจะพาไปไปส่งเสี่ยโจ๊กนะครับผมที่บ้านเพื่อน โอเค เดี๋ยวไปดูพวกมันกัน <laughs> โอเคครับผม ที่ไหน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับผม